สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยอร่อยมาฝากนะคะ นั่นก็คือเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่แบบสูตรอีสานบ้านเฮาเด้อนะคะ ก็มีวัตถุดิบต่างๆ ดังนี้เลยนะคะหนึ่งเลยแล้วก็ต้องมีนะคะเครื่องในไก่นะคะ แล้วก็มีเครื่องแกงมีข้าวคั่วนะคะ ก็ผักชีโรยหน้าต่างๆนะคะ ใบแมงลักต้องพร้อมนะคะ นี่เลย มีลูกโดดมีมะเขือนะคะ อยากใส่อะไรก็นำมาใส่เลยนะคะ แกงอ่อมของเรานะคะ ใส่เกลือน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะรสดีแค่นี้ก็รับประทานได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า เริ่มแรกนะคะก็โขลกเครื่องแกงนะคะตะไคร้หัวหอมพริกนะคะโขลกให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำมาผัดนะคะ พอผัดได้กลิ่นหอมๆยั่วๆแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องในไก่ตับไก่กับกึ๋นที่ล้างสะอาดหั่นแล้ว ลงไป นะคะ เรียกว่าลวนๆในกระทะเลยนะคะนี่ คั่วจนหอมจนเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสนะคะ ใส่เกลือรสดี น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ แล้วก็นะคะนี่เลย พอเริ่มสุกก็ใส่ข้าวคั่วลงไปแค่นี้เองค่ะ นะจากนั้นนะคะปล่อยให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่มันสุกยากนะคะ ใส่พริกหรือว่าลูกโดดใส่มะเขือ นะคะ ให้เดือดเสร็จปุ๊บนะคะ เราค่อยตามด้วย ผักนะคะ ผักโรยหน้าซึ่งประกอบไปด้วยผักชีลาว ใบแมงลักนะคะ ต้นหอมนี่ขาดไม่ได้เลย นะคะ แค่นี้เองใส่ลงไปเลย จากนั้นคนให้เข้ากันผักยุบผักสุกแล้วนะคะ ปิดนะคะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยอร่อยแซ่บหลายเด้อลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ